สวัสดีค่ะ นีภาวินี ดวงนิลค่ะ วันนี้ทำไมเราถึงจะต้องทำบริษัทโขงชีมูล มีพี่ท่านหนึ่งค่ะ ถามนีว่าน้องนีรู้ไหมว่าทำไมวันนี้น้องนีถึงยังไม่รวย นีก็คิดนานมากเลยนะคะ แล้วนีก็ตอบแบบไม่รู้นะคะ พี่คนนั้นท่านก็เลยบอกนีว่า เพราะว่าวันนี้งานที่น้องนีทำมันยังไม่สามารถทำให้น้องนีรวยได้ใช่ไหม นะคะนี่ก็อ๋อเลยค่ะ ใช่เลยนะคะ งานที่นีทำในตอนนั้นเนี่ยมันไม่สามารถทำให้นีเนี่ยรวยได้จริงๆ จนวันนี้นะคะนีได้เจอบริษัทโขงชีมูล แล้วก็ได้ตัดสินใจสำเร็จกับบริษัทโขงชีมูล เพราะว่าอะไรนะคะ เพราะว่าหนึ่งเนี่ยบริษัทนะคะ สามารถที่จะทำให้เรารวยได้จากอะไรเอ่ย จากแผนการตลาดนะคะ แผนการตลาดที่เหมือนสโลแกนเลยค่ะ สั้นง่ายสบายรวยนะคะ แผนการตลาดที่นี่ทำง่ายสร้างเงินง่ายได้มากๆ ใครนะคะที่ต้องการมีรายได้ทั้งเป็นอาชีพหลักอาชีพเสริมสามารถทำได้ลงทุนได้ เงินลงทุนเนี่ยน้อยมากนะคะตาสีตาสาปู่ย่าตายาย คนทั่วประเทศไทยเนี่ยสามารถทำได้ แล้วก็เหมาะสำหรับคนรากหญ้าจริงๆ รากหญ้ายังไงคะ รากหญ้าคือไม่มีเงินที่จะลงทุน สามารถที่จะสร้างอาชีพสร้างรายได้ เปลี่ยนแปลงชีวิตกับบริษัทโขงชีมูลได้จริงๆนะคะ ด้วยแผนการตลาดที่ลงทุนน้อย แล้วก็จ่ายเยอะ จ่ายตลอดชีวิตไม่มีหลุบทุนอย่างแน่นอนนะคะ อันนี้ก็คือข้อแรกที่นี่ตัดสินใจเลือก 2นะคะก็คือสินค้าของเราเนี่ยนะคะเป็นสินค้าที่ตอบโจทย์มากๆ อันนี้ก็คือช่วยชีวิตแม่นีไว้นะคะ จากอาการปวดเข่าปวดแข้งปวดขาที่เป็นอยู่อย่างตัวนี้ก็แฟนขับมอเตอร์ไซค์นะคะ ตากลมตากฝน แล้วตาแดงมาคันตา มีปัญหาที่เกี่ยวกับตาอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือช่วยได้จริงๆนะคะ ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยใช้ได้จริงเห็นผลจริงราคาย่อมเยา พี่น้องทั่วไปเนี่ยสามารถใช้ได้ตอบโจทย์ทุกเพศทุกวัย แล้วก็เป็นสินค้าที่ไม่ตกเทรนด์เป็นสินค้าที่ เทรนในอนาคตด้วยซ้ำเป็นสินค้าสมุนไพรเป็นสินค้าที่ เป็นปัจจัย4ที่ทุกคนจะต้องมีติดบ้านที่ทุกคนจะต้องใช้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเองหรือเรื่องสินค้าเอง เรามีโอกาสที่จะได้ช่วยเหลือผู้คนให้มีรายได้แล้วก็ให้มีสุขภาพดีนะคะ แล้วก็ปัจจัยข้อที่3สำคัญมากๆ ก็คือท่านประธานบริษัท ท่านไม่ได้สร้างบริษัทขึ้นมา เพื่อแค่ว่าเอาเงินเข้าตัวเองนะคะ แต่ว่าท่านวางแผนอนาคตไว้ให้สมาชิกเนี่ยแบบว่าสุดยอดมากๆนะคะ สุดยอดยังไงวางแผนไว้นะคะในการสร้างโรงงาน สร้างที่รองรับสร้างความเจริญเติบโตไว้ในอนาคตให้กับสมาชิกทุกคน อันนี้ก็คือเป็นปัจจัยหลักๆ ที่จะทำให้เราเนี่ยก้าวไปสู่ความร่ำรวยได้ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าบริษัทมีอะไรที่ไม่ครบแบบนี้ เราก็ไม่สามารถที่จะรวยได้นะคะ วันนี้ก็อยากจะฝากคำคมไว้สักคำคมหนึ่งถ้าวันนี้ค่ะเราไม่อดทนกับความลำบาก เราก็ต้องอดทนกับความจนอยู่ดีใช่ไหมคะวันนี้เราจนมานานแล้ว เราอยากเป็นคนรวยกับเขาบ้างเนาะเราขอเป็นคนรวยกับเขาบ้างสักครั้งหนึ่งในชีวิตที่เราเกิดมานะคะอันนี้คือสิ่งที่นีใฝ่ฝันแล้วนีก็เจอที่บริษัทโขงชีมูลเพราะฉะนั้นวันนี้งานที่เราทำในวันนี้ค่ะมันจะส่งผลถึงอนาคตของเราไม่ว่าจะเป็นแค่ของเรานะคะของลูกเราในอนาคตอีก5ปี10ปีในวันข้างหน้าเพราะฉะนั้นวันนี้เราทำอะไรอยู่ให้เราเนี่ยลองคุยกับตัวเองมองดูตัวเองนะคะงานบริษัทโขงชีมูลไม่ใช่แค่งานประทังชีวิตแต่มันคืองานเปลี่ยนชีวิตค่ะมันคืองานสร้างชีวิตค่ะ